วันนี้เลือกตัว BCP นะครับมาเป็นหุ้นเด่นประจำวันที่ 16 ตุลา
ค่ะ
นะครับ ก็เรื่องของ ดีล ESSO เขาซื้อกันไปแล้วแล้วก็ Tender ก็จบแล้วนะ Tender จนถึงปลายวีคที่แล้ว
ใช่
นะครับก็ได้มาทั้งหมดประมาณสักกลมๆก็ 75% โดยประมาณ
อืม ค่ะ
นะครับตรงนี้เนี่ยก็เรามองบวก นะครับทั้งในแง่ของกำลังการผลิตของตัวบางจากเองที่จะเพิ่มขึ้นประมาณเท่าตัว
ค่ะ
นะครับแล้วก็ในแง่ของ Synergy เนี่ย ผู้บริหารบอกขั้นต่ำนะ 2-3 พันล้านต่อปี
อืม
แล้วก็อันนี้น่าจะเกิดขึ้นในช่วงปี 2024 เป็นต้นไป
ค่ะ
นะครับเพราะฉะนั้นในแง่ของกำไรก็คาดหวังว่าน่าจะได้เห็นการเติบโตนะครับอย่างค่อนข้างแข็งแรงเลยในปีหน้านะครับ ส่วนระยะสั้นเนี่ยงบ Q3 แน่นอนว่าจะโตโดดเด่นแบบเป็นเท่าตัว Q on Q จาก Q2 นะครับที่ค่าการกลั่นต่ำมากแล้วก็ไตรมาส 3เนี่ยค่าการกลั่นขยับขึ้นมาแบบบางช่วง10กว่าเหรียญ
ค่ะ
เฉลี่ยทั้งไตรมาสผมว่าก็ต้องเห็นประมาณสัก เลขแบบ high single digit ถึงประมาณ 10อะประมาณเนี้ยซึ่งโดยปกติเนี่ย
อืม
แค่6เหรียญเนี่ย ก็ดีแล้ว
ค่ะ
นะครับแต่เนี่ยเฉลี่ยทั้งไตรมาสได้เกือบ10หรือ10เนี่ย กำไรจะออกมาโตแบบน่าจะมีเท่า2เท่า Q on Q อะฮะแล้วก็ year on year ก็คงจะเห็นการโต ได้ระดับหนึ่งอาจจะสัก 10% บวกลบ
ค่ะ
เพราะปีที่แล้วก็ฐานก็ใช่ว่าจะต่ำนะครับปีที่แล้วเนี่ยโรงกลั่นดีสุด
อืม
Q2 และ Q3 ก็เริ่มหย่อนลงมาแต่ยังดีอยู่แต่เนี่ย
ย่อลง ค่ะ
ปีนี้กลับกันคือ Q2 ไม่ดี
และ Q3 จะดี
และ Q3 จะกลับมาดี
ค่ะ
นะครับอันนี้ในแง่ของงบก็เป็นตัวประคองอยู่แล้วเรื่องของตัว ESSO เองก็เป็นบวกระยะยาวแล้วก็ระยะสั้นสุดก็คือราคาน้ำมันดิบนี่แหละที่บวกมา 6% เมื่อวันศุกร์เนี่ย น่าจะทำให้วันนี้เนี่ยพลังงานต้นน้ำกลางน้ำเนี่ยสามารถยืนทรงตัวแล้วก็ประคองตลาดได้นะครับแล้วก็ที่สำคัญคือ BCP เนี่ยก็ปัจจุบันก็ยังเทรด P book หรือว่า Price to book เนี่ยแค่ 0.8 เท่าซึ่ง ค่อนข้างต่ำนะครับคือหลายคนจะมองว่าเอ้ยท็อปก็เทรดต่ำนะทำไมแบบไม่เอาท็อปก็ท็อปลงกันเพียวแต่ BCP มีทั้ง
อืม
BCPG ซึ่งตอนนี้ก็อยู่ในช่วงของการ
ค่ะ
เติบโตแล้วเพราะว่ามีพวก investment ใหม่ๆที่เข้ามาหนุนตัวโรงไฟฟ้าแดดเดิมที่หมด adder เพราะฉะนั้นเนี่ย
ค่ะ
BCPG ก็เป็นบวกแล้วก็ตัวปั๊มของเขาเองเนี่ย
ปั๊มอืม
ก็คาดว่ายังเห็นการเติบโตอยู่นะครับก็เลยคิดว่า BCP ยังต่ำ book อยู่อันนี้ก็คิดว่าน่าจะยังต่ำไปนะครับเป้าของเราเนี่ย 42.75 เนี่ยยังไม่ได้รวมดีล ESSO เลยนะ
ค่ะ
ถ้ารวมดีล ESSO ก็ขยับขึ้นไปอีกเพราะฉะนั้นเนี่ยยังแนะนำซื้อนะครับวันนี้เลือก BCP เป็นหุ้นเด่นครับผม